สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะเช้าวันนี้เมย์ก็พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาละมาเลาะชมบรรยากาศนะคะ วัดนะคะ วัดประจำหมู่บ้านเมย์ที่บ้านเมย์ทำบุญนะคะ แล้วก็จะมีกฐินวันอาทิตย์นี้นะคะยี่สิบเจ็ดก็บ้านเมย์ก็จะรับ ไว้กองละสองพันนะคะเพื่อนๆค่ะทุกปีนะคะ ในครอบครัวนะคะนี่นะคะ ต้นโพนี่แบบตั้งแต่เมย์ยังไม่เกิดนะคะ แบบหลายร้อยปีมากๆเลยนะคะ ก็แผ่กิ่งสาขาอยู่หน้าวัดนะคะเพื่อนๆค่ะภายในบริเวณวัดก็ร่มรื่นนะคะ ยามเช้านะพระก็เพิ่งกลับจากบิณฑบาตนะคะนี่ก็จะเข็นรถซาเล้งแบบนี้ไปเนาะก็ บ้านๆนะคะเพื่อนๆค่ะ วัดนี้ก็จะมีตำนานนะคะ ก็จะเป็นที่แบบทางผ่านนะคะของกรมหลวงชุมพรนะคะ ในสมัย แผ่นดินนู้นกรุงศรีอยุธยานะคะ ก็ได้ผ่านมาทำพำนักก่อนที่จะไปพักนะคะ ไปพักอยู่ที่ตึกคำหยาดนะคะ ก็มีตำนานแบบเก่าแก่นะคะ แล้วก็มีสระน้ำโบราณนะคะ โบสถ์ก็มีหลวงพ่อดอกไม้นะคะ ที่เป็นหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ ก็มีผู้คนพากันมาแบบบนนะคะ บนขออะไรต่ออะไรได้ก็มาถวายประทัดนะคะ ท่านชอบประทัดกับปูนนะคะ ปูนขาวนะคะ นี่ก็จะมี พระพุทธโส หลวงพ่อปรารถนานะคะ หลวงพ่อปรารถนา หลวงหลวงพ่อสมปรารถนานะคะ ก็พระพุทธโสพลนะคะ ตรงนี้นะคะ อยู่ด้านหน้านี่นะคะ แล้วก็ จะมีน้ำ สระน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นหนึ่งในเจ็ดนะคะ ที่ทาง ราชวังนะคะ เวลามีงานพระราชพิธีมงคลต่างๆนะคะ ของขึ้นของราชหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็จะมาเอาน้ำที่นี่ไปด้วยนะคะ เป็นหนึ่งหนึ่งในเจ็ดนะคะ ของสระน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะโหหลายร้อยปีนะคะสระน้ำนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ตั้งแต่เมย์ยังไม่เกิดเลยนะคะ ตอนเมย์มาเรียนก็ยังคงไว้นะคะ ตอนนี้ก็ยังคงไว้ตอน ในหลวงรัชกาลที่สิบขึ้นครองราชย์ก็มาเอาน้ำในสระน้ำนี่นะคะ ก็เป็นหนึ่งในเจ็ดนะคะ ที่เอาไปแบบส่งนะคะ ไปส่งน้ำนะคะเพื่อนๆค่ะ ในพระราชพิธี ขึ้นครองราชย์นะคะ ของในหลวงด้วยนะคะรัชกาลปัจจุบันด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เป็น วัดเก่าวัดแก่โบราณอีกอีกวัดหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เป็นวัดในตำนานนะก็ยังคงอนุรักษ์ไว้ สืบต่อลูกหลานนะคะ ด้านในก็จะเป็นศาลานะคะ เดี๋ยวเมย์ จอดจักรยานไว้นะคะ จักรยานคู่ใจนะคะเพื่อนๆก็เดี๋ยวจะปั่นเลาะนะคะ ลมดีมากๆเลยนะคะ ก็ <laughs> ตำนานนะคะ วัดนี้นะคะ ตรงต้นโพนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็มีอภินิหารหลายอย่าง <laughs> ถ้าใครแบบไม่รู้นะคะ ตอนนั้นรายการขนหัวลุกมาถ่ายนะคะ ก็มีสิ่งที่แบบ <laughs> แล้วขนหัวลุกตามชื่อรายการนะคะ ก็ต้องให้พระอาจารย์ทำพิธีให้นะคะ เพื่อนๆค่ะ เพราะว่าคนที่ไม่รู้เนาะ ก็จะโดนนะคะ จะโดน <laughs> คนต่างถิ่นมานะคะ ก็บรรยากาศนะคะ ร่มรื่นสดชื่นยามเช้านะคะ นี่ขนาดสายแล้วนะคะ ก็เจ็ดโมงเมย์ก็ปั่นเลาะมาเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ รอชมบรรยากาศธรรมชาตินะคะ รอบๆ รอบๆวัด เดี๋ยวเมย์ก็จะปั่นไปอีก เก็บคลิปไว้นะคะ ไปเรื่อยๆ พอเราอยู่ที่นี่ก็ไม่แน่ไม่นอนว่าวันไหนฝนฟ้าจะตกนะคะ นี่ก็จะหาทำคลิปเก็บไว้เรื่อยๆนะคะ นี่ด้านในก็จะเป็นกุฏิที่พักนะคะ เป็นศาลาอเนกประสงค์ย่อมๆ มีศาลาเล็กนะคะ เราเรียกว่าศาลาเล็กตรงนี้ ถ้าไม่ได้มีงานเลี้ยงพระนิดๆหน่อยๆ แบบทำบุญกระดูกอะไรก็อาจจะมาทำตรงนี้นะคะ เฉพาะครอบครัวอะไรเงี้ย แต่ถ้าทำบุญใหญ่ก็นู่นนะคะ ศาลาใหญ่ นี่จะเป็นหอระฆังนะคะเพื่อนๆค่ะ หอระฆัง นี่ศาลาใหญ่ปิดอยู่นะคะ ที่จะทอดกฐินในวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้นะคะ ที่นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ จอดจักรยานแป๊บหนึ่งนะคะ เป็นกุฏิสำนักนะคะของเป็นสำนักอะไรนะคะ สำนักงานนะคะ ของเจ้าคณะนะคะ อ๋อ ประจำอำเภอนะคะ ก็เป็นของหลวงพ่อองค์เดิมนะคะ ที่ท่านเป็นเจ้าคณะ ประจำอำเภอนะคะ ได้มรณภาพไปแล้วนะคะ ก็เป็นที่พักนั่นแหละนะคะ เรียกสำนักนะคะก็โอเคแล้วนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ พาเราชมบรรยากาศก็รอบวัดแล้วนะคะ ก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นศาลาที่สำหรับนั่งพักรอเวลาปฏิบัติกิจงานอะไรนะคะ งานขาวดำนะคะ เพื่อนๆค่ะ อ๋อ นี่นะคะ เมรุนะคะ เรียกว่าเมรุเมนนะคะ เพื่อนๆค่ะ วัดโพธิ์ทองนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ